เขาจะมีชื่อว่า diff ผลคูณ ก็มันก็ต้องอยู่ในลักษณะโจทย์ที่มันทำอะไรกัน คูณกัน คูณกัน เอ่อทีนี้เวลาคูณกันอ่ะพี่อยากให้จำเป็นเป็นสูตรเป็นสูตรมันจะคล้องจองเนาะเวลาคูณกันมันจะอยู่ในรูปหน้ากับหลังคูณกัน ลักษณะนี้ ก็ก้อนแรกก็เรียกว่าหน้าอ่าก้อนสองก็เรียกว่าหลัง เห็นไหม สูตรคือแบบนี้ ถ้าอยู่ในรูปคูณกันแล้ว diff นะ diff มันแจกคูณไม่ได้นะพี่ย้ำคำนี้นะแจกไม่ได้นะเวลาท่องก็จะท่องว่าหน้าคูณ diff หลัง ทันไหมหน้าคูณกับ diff หลังหรือจะหลัง diff ก็ได้หมดเลย แล้วก็เป็นการบวกกับด้านหลังแล้วก็คูณกับ diff หน้า อันนี้คือ diff ผลคูณนะก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า ลักษณะนี้ จะหลัง diff diff หลังได้หมดเลย ก็ คำตอบถูกก็พอ เดี๋ยวมาดู วิธีใช้กันอ๋อพี่มีตัวอย่างนะ ก็หาอนุพันธ์นะนะก็เขียนอยู่ในรูป y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับ สอง x ลบสาม เป็นการ diff นะเป็นการ diff จริงๆถ้าจะไม่ใช้สูตรทำแบบนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปบวกลบอะทันพี่ไหมเหมือนเหมือนเราแจกแต่ละตัวคูณเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็เนี้ยเนี่ยคูณเข้าไปอยู่ในรูปบวกลบแต่ว่ามันมันเยอะใช่ไหมมันเยอะแล้วก็พี่ตั้งใจจะให้เราใช้สูตรเป็นก็เลยไม่ไม่ได้แจกในรูปบวกลบนะ ก็เป็นการ diff อันนี้พี่เขียนอย่างนี้นะ ทีนี้พอเป็นการ diff แล้วโจทย์ของเรามันคูณกันอยู่เราก็ต้องใช้สูตรเนาะคือก้อนแรกจะมองเป็นหน้าอันนี้ที่พี่เขียนนะมองเป็นหน้า อีกก้อนหนึ่งก็มองเป็นใครนะ มองเป็นหลัง มันก็จะเป็นหน้าคูณหลังแล้วก็ทั้งหมด diff เพราะฉะนั้นสูตรที่แจกมาต้องใช้สูตรนี้ ทันไหมต้องใช้สูตรนี้ สูตรที่ได้ก้อนแรกนะมันอ่านว่าหน้าคูณกับ diff หลัง หน้าก็ x กำลังสองบวกหนึ่งตัวเดิมตัวนี้นะอันนี้คือหน้านะ แล้วคูณกับใครนะ diff หลังก็ไอตัวหลังที่เป็น สอง x ลบสามเนี่ยแหละเราต้องเอามา diff เนี่ยคือหน้าคูณ diff หลัง แล้วก็เป็นการบวกกับ พจน์หลังก็คือเรียกว่าหลังคูณ diff หน้าหลังก็ตัวเดิมที่เป็น สอง x ลบสาม แล้วก็คูณกับใครนะ diff หน้าหน้าก็เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็ทั้งหมด diff ซึ่งถ้าเราทำคล่องๆแล้วอ่ะไอ้ก้อนเนี้ยเราเราไม่ต้องเขียนก็ได้เรา diff รวดเดียวก็ได้ ทันไหมแต่ว่าพี่เขียนเพื่อให้เราเทียบตามสูตรได้ว่ามันจะเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าลักษณะนี้ ทีนี้มันต้องเป็นขั้นตอนการกระจาย diff เนาะตัวแรกก็เหมือนเดิมเป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้ทันนะทันนะ แล้วก็ เอ่อไอ้ก้อนก้อนที่สองอ่ะที่เป็น diff หลังอ่ะมันต้องแจก diff เข้าไปแล้วก็มันแจกได้เลยเพราะว่าแต่ละก้อนมันเชื่อมด้วยการลบไงเห็นไหมเราก็แจก diff เข้ามา ทีนี้พอแจก diff เข้ามาที่ สอง เอ็กซ์ ก็คือ diff ตัวเลขคูณ x ได้ตัวเลขก็คือเหลือเลขนะ เลขสอง ข้างหลังเหมือนเรา diff สาม diff เลขสามก็ได้ศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนเหลือเฉพาะเลขอะไร เลขสอง พี่ติดไว้เท่านี้นะก็ไม่ได้คูณอะไรนะให้เรารู้ว่าเวลา diff หลังเสร็จแล้วมันเหลือเลขสอง diff สอง เอ็กซ์ ได้สอง diff สามได้ศูนย์ ก้อนถัดไปก็บวก สอง เอ็กซ์ ลบสามแล้วก็ก้อนสุดท้ายอันนี้ก็แจก diff ได้เพราะว่าตรงกลางมันเป็นการบวก diff x กำลังสองได้ใครนะ ก็ย้ายสองลงมาได้ สอง เอ็กซ์ กำลังหนึ่งก็คือได้ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ diff เลขหนึ่งได้ศูนย์ไม่เขียนก็ได้เท่านี้เลย สูตรที่หก จะได้ทีเดียวนะแล้วก็เดี๋ยว ค่อยไปทำโจทย์กันสูตรที่หก มีผลคูณแล้วก็จะต้องมีผลหาร เรียกว่า diff ผลหาร เวลาหารกันมันก็จะอยู่ในรูปเศษกับส่วนเนาะทีนี้ไอไอตัวเศษอ่ะพี่จะเรียกว่าบน ตัวเศษคือเรียกว่าบนตัวส่วนเรียกว่าล่าง เพราะว่าเวลาจำเนาะมันก็จะจำเป็นสูตรของจองอ่ะ ตัวเศษเรียกว่าบนตัวส่วนเรียกว่าล่างเวลาจำสูตรก็จะเป็นล่างคูณ diff บน อย่างนี้นะเป็นล่างคูณ diff บน แล้วก็ลบกับบนคูณ diff ล่าง ล่างคูณ diff บนลบบนคูณ diff ล่างแล้วส่วนด้วยล่างกำลังสอง ส่วนด้วยล่างกำลังสอง ก็ช่วงแรกถ้าเพิ่งเคยได้ยินมันก็ไม่คุ้นนะเนาะ ก็แปลกๆอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีโจทย์ให้เราฝึกทำเดี๋ยวจะคุ้นไปเอง ตัวอย่างตัวอย่าง เออเอาโจทย์เดิมนี่แหละแต่ว่าพี่เปลี่ยนเป็นหาร เอาโจทย์เดิมเลยแต่ว่าพี่เปลี่ยนเป็นหาร ก็หาอนุพันธ์ก็คือสั่งให้ diff เหมือนกัน ถ้าใครพอทำได้แล้วก็ไอ้นั่นนะ มันจะมีข้อสามกับข้อสี่นะ ทำทำรวดยาวได้เลย เอ่อทีนี้โจทย์อะมันอยู่ในรูปเศษส่วนเขาเรียกว่าการหารมันจะแจก diff ไม่ได้ เพราะว่า diff แจกได้แค่บวกลบเนาะเราก็ งั้นพี่อย่างนี้นะ เป็น diff ทั้งสองฝั่งนี้นะ เราก็ต้องมองตัวนี้เป็นบน ขอเขียนนี้นะ เพราะว่ามันจะอยู่ในรูปบนกับล่างไง แล้วก็อันนี้ล่าง ก็ตามสูตรแล้วเนาะ ก้อนแรกก็จะเป็นล่างคูณ diff บน พี่เขียนอะไรนะ เขียนอะไรนะ อันนี้คือก้อนแรกนะ เราก็จะได้ล่าง ล่างก็คือใครนะ ทางก้อนอ่ะ สอง เอ็กซ์ ลบสาม สอง เอ็กซ์ ลบสาม แล้วก็คูณกับ diff บน ไอ้ด้านบนที่เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งก็ทางก้อน diff คือย้ำอีกรอบนะ เราจะลัดขั้นตอน diff มาเลยก็ได้ แต่ว่าพี่ค่อยๆเขียนให้ เป็นล่างคูณ diff บน และลบกับใครนะ บนคูณ diff ล่าง บนก็ x กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับตัวล่างแล้วเอามา diff ตัวล่างก็เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม เนาะ แล้วก็ diff แล้วหารด้วยใครนะ ไอไอตัวล่างนี่แหละที่เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม แล้วก็ทั้งหมดกำลังอะไรนะ กำลังสอง เรียบร้อย เฮ้ย ยังยังว่ะ ยังไม่ได้ diff ต้องแจก diff เข้าไปก่อน งั้นตัวแรกเหมือนเดิมนะ สอง เอ็กซ์ ลบอะไรนะ สอง เอ็กซ์ ลบสาม ก้อนนี้แจก diff ได้ไหม แจกได้เพราะว่าเป็นบวกกัน ก็ diff x กำลังสองได้ใคร สอง เอ็กซ์ diff หนึ่งได้ศูนย์ ก็เหลือ สอง เอ็กซ์ อย่างเดียว พี่เขียน สอง เอ็กซ์ อย่างเดียวนะ แล้วก็ลบกับ x กำลังสองบวกหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งก็แจก diff ได้เพราะว่ามันเป็นการลบกัน แล้วก็ diff สอง เอ็กซ์ ก็ได้เลขสอง แล้ว diff สามได้ศูนย์ ก็เหลือเลขอะไรนะ เลขสอง แล้วก็ข้างล่างเหมือนเดิมนะ เรียบร้อย